Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ เหล่าซือทำบทเรียนเพื่อสอนภาษาจีนสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางนะคะ โดยบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับต้นจะลงทุกๆวันเสาร์ และสำหรับระดับกลางพบกันทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราจะมีบทเรียนเสริมแล้วก็ Podcast บทเรียนและเรื่องเล่าจีนๆของเก่ามาทยอยลงใน YouTube ให้ด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีบทเรียนพิเศษอื่นๆที่เราซื้อจะผลิตเพิ่มเติมตามมาเรื่อยๆ ตามแต่เวลาจะอำนวยค่ะ ถ้าสนใจเรียนจีนกับหยางเหล่าซือ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนจีนคุณภาพ ที่เราซื้อใส่ใจทำเพื่อทุกท่านทุกตอนเลยค่ะบทสนทนาของเราในวันนี้นะคะ เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ 银行ณธนาคาร ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูศัพท์ของวันนี้กันก่อนค่ะ เป็นศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารทั้งนั้นเลยนะคะ คำแรกค่ะ 银行柜员ก็คือพนักงานธนาคารนะคะ ที่นั่งอยู่หน้าโต๊ะที่ให้บริการเรานั่นเองค่ะ คำที่สอง เหล่าเนียนเหยินก็คือผู้สูงอายุค่ะ คำที่สาม เยี่ยอู้ ก็คือธุรกรรมนะคะ ในที่นี้ก็จะพูดถึงธุรกรรมที่ทำกับธนาคารนะคะ อย่างเช่นการไปฝากไปถอนไปโอนเงินอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คำที่4 ฉุนเฉียน ฉุนคือการฝากนะคะ ฉุนเฉียนก็คือการฝากเงินค่ะ ถ้าเป็นการถอนเงินจะเรียกว่าฉี่เฉียน ฉี่เฉียน ถอนเงินค่ะ ศัพท์คำต่อไปเลยนะคะ เจิ้งเจี้ยน เอกสารค่ะ เวลาไปธนาคารนะคะ ธนาคารก็จะขอเอกสารเพื่อยืนยันตัวตนนะคะ เรียกว่าเจิ้งเจี้ยนค่ะ เอกสารอาจจะเป็นบัตรประชาชนนะคะ เรียกว่าเซินเฟินเจิ้ง เซินเฟินเจิ้ง ก็คือบัตรประชาชนค่ะ ส่วน ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะ มาเปิดบัญชีที่ธนาคารก็จะต้องใช้ฮู้เจ้าเพื่อเป็นเจิ้งเจี้ยนนั่นเองค่ะ ฮู้เจ้าก็คือพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็จะมีการให้ลงชื่อนะคะ คำว่าเซ็นชื่อต่างๆ จะเรียกว่าเชียนหมิงเชียนหมิง แปลว่าเซ็นชื่อค่ะ คำต่อไปนะคะ มี่หมาค่ะ รหัสลับหรือว่า password นั่นเองนะคะ ตามบัตร ATM หรือว่าบัตรฝากเงินถอนเงินนะคะ โดยเฉพาะที่เมืองจีนก็จะไม่มีสมุดฝากนะคะ ก็จะฝากลงในบัตรเลย ในบัตรก็จะต้องตั้งรหัสลับหรือว่า password ไว้ค่ะ มี่หมาก็คือรหัสลับค่ะ ไปดูศัพท์หน้าต่อไปนะคะชงจื้อถ้าเราลืมว่ารหัสลับที่เราตั้งไว้คืออะไรนะคะเราก็จะสามารถชงจื้อก็คือรีเซ็ตรหัสได้ค่ะชงจื้อหมายถึงตั้งใหม่นะคะหรือว่ารีเซ็ตนั่นเองค่ะ คำต่อไปเป็นคำกริยาค่ะอั้นหมายถึงกดนะคะ ทางธนาคารจะมีให้เรากด ตกลงยืนยันอะไรพวกนี้นะคะก็จะบอกว่าอันเชื่อเยินถ้าปุ่มตกลงหรือว่าโอเคก็คือปุ่มเชื่อเยินนะคะตกลงแต่ถ้าเรา กดผิดหรืออะไรเราจะ cancel นะคะต้อง กดที่คำว่า取消ยกเลิกนั่นเองค่ะ取消แปลว่ายกเลิกนะคะ คำต่อไปค่ะเยี่ยนชาวจีก็คือเครื่องที่ธนาคารเขาจะไว้ใช้นับเงินนะคะแล้วก็เป็นการตรวจจับธนบัตรปลอมได้ด้วยนะคะเยี่ยนชาวจีนึกภาพออกนะคะเวลาเราถอนเงินจำนวนมากๆธนาคารก็จะเอาธนบัตรนะคะผ่านเครื่องอันนี้เพื่อให้เราดูจำนวนของธนบัตรแล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่าธนบัตรนั้นเป็นธนบัตรจริงด้วยนะคะ เยี่ยนชาวจีก็คือเครื่องตรวจจับธนบัตรค่ะ ไปดูอีก5คำสุดท้ายนะคะคำที่16ค่ะจื้อต้งกุ้ยหยวนจีหรือว่าจื้อต้งฉีขวัญจีก็คือ ATM นั่นเองค่ะคำว่าจื้อต้งนี้หมายถึงอัตโนมัตินะคะกุ้ยหยวนก็คือพนักงานธนาคารใช่ไหมคะจีตัวนี้หมายถึงเครื่องจักรหรือว่าเครื่อง machine อะไรอย่างเงี้ยนะคะจื้อต้งกุ้ยหยวนจีก็คือ เครื่องพนักงานธนาคารอัตโนมัติถ้าแปลตามตัวนะคะหรือว่าตู้ ATM นั่นเองค่ะส่วนใหญ่แล้วคนจีนก็จะถนัดเรียกว่าจื้อต้งฉีขวัญจีฉีขวัญหมายถึงถอนเงินนะคะก็คือเครื่องถอนเงินอัตโนมัติก็คือ ATM เหมือนกันค่ะจื้อต้งฉีขวัญจีก็ได้หรือว่าจื้อต้งกุ้ยหยวนจีก็ได้ค่ะใช้ได้ทั้งสองคำนะคะ คำต่อไปค่ะคำที่17ถ้าเรามีคำถามอยากจะสอบถามอะไรนะคะเขาจะใช้คำว่าจื้อฉินจื้อฉินหมายถึงสอบถามข้อมูลต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะตาอินตาอินตามตัวอักษรจะหมายถึงการปริ้นงานนะคะหรือว่าการพิมพ์ออกมาแต่ถ้าเราบอกธนาคารว่าให้ช่วยตาอินอีเซียบนสมุดแบงก์ของเรานะคะก็คือเป็นการอัปเดต book bank นั่นเองนะคะตาอินอีเซียก็คือช่วยอัปเดตหน่อยค่ะอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะอีก2คำค่ะ เป็นคำที่ใช้บ่อยในปัจจุบันนะคะก็คือโซจี้อินหังอินหังหมายถึงธนาคารนะคะธนาคารทางโซจีก็คือมือถือนั่นเองค่ะก็คือพวกธนาคารที่ลงในแอปในมือถือนั่นเองนะคะโซจี้อินหัง Mobile Banking หรือถ้าจะเป็น Internet Banking นะคะก็จะเรียกว่าหว่างช่างอินหังหว่างช่างอินหังสองคำนี้เป็นคำศัพท์เสริมเพิ่มเติมให้นะคะไม่มีในบทสนทนาของเราค่ะ ถ้ายังไงลองทบทวนคำศัพท์ให้คล่องๆก่อนนะคะให้เข้าใจความหมายของแต่ละคำให้คุ้นเคยและเดี๋ยวค่อยไปฟังบทสนทนากันค่ะ ก่อนอื่นนะคะมาดูตัวละครของเราในวันนี้ก่อนค่ะอินหังก็คือธนาคารนะคะจะมีอินหังกุ้ยเหวียนก็คือพนักงานธนาคารนะคะแล้วก็มีลูกค้าซึ่งเป็นผู้สูงวัยค่ะเรียกว่าเหล่าเหนียนเหยินค่ะผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนาเป็นภาษาจีนกันก่อนค่ะ请145号到第三窗口办理业务。请145号到第三窗口办理业务。您好，您今天要办什么业务？我取一些钱。好的，您带证件了吗？带了，这是我的身份证和银行卡。您取多少钱？1万。好的，您稍等，请您输入密码。密码？哦，我不记得了，怎么办？没事，您不要着急，我给您重置密码，请您输入新的密码，完了按确认。好的，太谢谢你了。您别客气，这是我应该做的。您在这儿签一下名。好了。这是您取的1万块现金，您看一下验钞机。好的。您还需要办理别的业务吗？我想了解一下怎么使用自动取款机。您可以到前台咨询。好的，谢了。不客气，您慢走。เอาละค่ะ ตอนนี้เรากลับมาดูความหมายของบทสนทนาเมื่อสักครู่นี้กันนะคะ在银行里ในธนาคาร เป็นเสียงประกาศเริ่มต้นนะคะ请145号到第三窗口办理业务ก็คือขอเชิญคิวที่145ไปที่หน้าต่างหมายเลข3นะคะเพื่อทำธุรกรรมค่ะบ้านหลี่เยี่ยอู้ก็คือทำธุรกรรมนะคะช่วงโขก็หมายถึงหน้าต่างค่ะตี้ซันช่วงโข เมื่อลูกค้าเดินไปถึงที่พนักงานธนาคารที่หน้าต่างที่ 3 ตามที่เรียกคิวแล้วนะคะ พนักงานก็เริ่มถามลูกค้าก่อนเลยค่ะว่า您好，您今天要办什么业务สวัสดีครับ วันนี้คุณจะทำธุรกรรมอะไรดีครับ เหล่าเนียนเหยินซึ่งก็เป็นลูกค้าของที่ธนาคารแห่งนี้นะคะ เขาบอกว่า我取一下钱ฉันขอถอนเงินหน่อย พนักงานตอบว่า好的您带证件了吗ได้ครับ คุณนำเอกสารยืนยันตัวตนมาหรือเปล่า ก็คือหมายถึงพวกบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ต้องใช้พาสปอร์ตค่ะ หรือก็บัตรธนาคารนะคะท่านผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุก็ตอบว่า 带了นำมาแล้วค่ะ这是我的身份证身份证ก็คือบัตรประชาชนค่ะ和银行卡แล้วก็บัตรธนาคารนะคะ ที่ว่าเป็นเบอร์บัญชีนะคะ ที่จะมาถอนเงินเนี้ยค่ะ ก็นำส่งให้กับพนักงานธนาคารนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ พนักงานก็ถามอีกว่า您取多少钱ท่านจะถอนเท่าไหร่ครับเหล่าเหนียนเหยินก็ตอบว่าอีว่าน10,000ค่ะ พนักงานธนาคารตอบไปว่า好的ได้ครับ请稍等รอสักครู่ครับ สักพักหนึ่งนะคะ พนักงานก็แจ้งให้กับผู้สูงวัยว่า请您输入密码ช่วยกดรหัส password หน่อยครับ 输入นี้ก็คือการ enter เข้าไปนะคะ แต่แย่แล้วค่ะ ผู้สูงวัยบอกว่า密码 password โอ้我不记得了ฉันจำไม่ได้แล้วสิ ทำไงดี怎么办เหตุการณ์นี้คุ้นๆไหมคะ มักจะเกิดบ่อยใช่ไหมคะ เราลืม password ของตัวเราเองนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงวัยนี่ยิ่งจำไม่ได้ใหญ่เลยค่ะพนักงานก็บอกว่า没事ไม่เป็นไรครับ您不要着急ไม่ต้องร้อนใจไปครับ着急แปลว่ากังวลใจหรือว่าร้อนใจนะคะ我给您重置密码คำว่า重置ก็คือ reset นะคะ เดี๋ยวผม reset password ให้นะครับ请您输入新的密码ขอเชิญใส่รหัสใหม่เข้าไปได้ครับ完了按确认จากนั้นให้กดคำว่า确认ก็คือโอเคหรือว่าตกลงนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะให้ใส่รหัส2ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันค่ะ ตอนนี้เหล่าเนียนเหยินก็ตอบไปว่า好的ได้ค่ะ太谢谢你了ขอบใจเธอมากนะเจ้าหนุ่มขอบใจเธอมากจริงๆ แสดงว่าโล่งอกไปนะคะ ไม่มีมี่หมาแต่ก็ยังสามารถเข้ามี่หมาใหม่ได้นะคะ เข้า password ใหม่ได้ค่ะ พนักงานตอบกลับมาว่า您别客气ไม่ต้องเกรงใจครับท่าน这是我应该做的อันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องทำอยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของผมครับ ที่จะคอยให้บริการลูกค้านะคะ您在这签一下名จากนั้นพนักงานก็ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ท่านช่วยเซ็นชื่อตรงนี้หน่อยครับ จากนั้นค่ะ เหล่าเหนียนเหยินก็ตอบว่า好了เซ็นเสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่ขั้นตอนทุกอย่างครบเสร็จแล้วนะคะพนักงานก็ส่งมอบเงินสดให้กับลูกค้าค่ะพร้อมกับพูดว่า这是您取的1万块现金นี่คือเงินสด 10,000 หยวนนะครับที่ท่านถอนนะครับ您看一下验钞机ท่านดูเครื่องตรวจจับธนบัตรนี้นะครับผมจะนับให้ดูครับอะไรแบบนี้นะคะเยี่ยนชาวจีก็คือเครื่องตรวจจับธนบัตรนั่นเองค่ะเป็นเครื่องนับเงินได้ด้วยนะคะ เหล่าเนียนเยินก็บอกว่า好的โอเคค่ะ หลังจากที่พนักงานเอาเงินสดให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็ถามต่อว่า您还需要办别的业务吗ท่านต้องการจะทำธุรกรรมอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ เหล่าเนียนเหยินก็ถามไปว่า我想了解一下怎么使用自动取款机ฉันอยากจะทำความรู้จักกับการใช้ เครื่อง ATM หน่อยค่ะ自动取款机ก็คือเครื่อง ATM นะคะ怎么使用ว่าใช้ยังไงคืออยากจะรู้ว่ามันใช้ยังไงช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะพนักงานก็ตอบไปว่า您可以到前台咨询ท่านสามารถไปสอบถามที่โต๊ะข้างหน้าได้เลยครับจะมีพนักงานคอยบริการให้นะครับจื้อสินก็คือไปสอบถามข้อมูลได้ที่โต๊ะด้านหน้าเลยนะคะ เราเนียนเหยินตอบว่า好的โอเคเซียลาขอบใจนะพ่อหนุ่ม银行柜员ตอบไปว่า不客气ไม่ต้องเกรงใจครับ您慢走เดินทางปลอดภัยครับ จบแล้วนะคะ conversation ในธนาคารง่ายๆค่ะบทเรียนของเราวันนี้เดี๋ยวเรากลับไปฟังอีกรอบนึงนะคะลองดูนะคะมีศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมที่ธนาคารที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะจดจำเอาไว้นะคะเผื่อต้องใช้งานค่ะอย่างเช่นคำว่ามี่มา password หรือว่าการฝากถอนเงินต่างๆนะคะ หรือว่าเครื่อง ATM ภาษาจีนเรียกว่ายังไงค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรากลับมาดู conversation ที่อื่นๆกันต่อค่ะ ไปฟังบทสนทนาเป็นภาษาจีนอีกรอบหนึ่งค่ะ 请145号到第三窗口办理业务。请145号到第三窗口办理业务。您好，您今天要办什么业务？我取一些钱。好的，您带证件了吗？带了，这是我的身份证和银行卡。您取多少钱？1万。好的，您稍等，请您输入密码。密码？哦，我不记得了，怎么办？没事，您不要着急，我给您重置密码。请您输入新的密码，完了按确认。好的，太谢谢你了。您别客气，这是我应该做的。您在这儿签一下名。好了，这是您取的1万块现金，您看一下验钞机。好的。您还需要办理别的业务吗？我想了解一下怎么使用自动取款机。您可以到前台咨询。好的，谢了。不客气，您慢走。好了，这就是今天的课了，别忘咱们口号啊！我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ感谢大家关注，咱们下集再见。